เราจะมาเคลียร์ประเด็นความเข้าใจผิดยอดฮิตกันนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานเครื่องบินรบแบบ F-16 ของไทย หลายท่านอาจจะเคยได้ยินมาว่าสหรัฐอาจห้ามไม่ให้ไทยใช้เครื่องบินรบแบบ F-16 โจมตีกัมพูชา ถ้าว่าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้น หรือถ้าใช้ก็ต้องขออนุญาตก่อน ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่ได้เป็นความจริงแต่อย่างใดครับ ในฐานะประเทศอธิปไตย ประเทศไทยของเรามีสิทธิ์เต็มที่ในการป้องกันตนเอง ถ้าเราถูกรุกราน ถูกโจมตีก่อน หรือเรามีหลักฐานที่ชัดเจนมากว่า ฝ่ายตรงข้ามเตรียมที่จะใช้กำลังโจมตีเราโดยตรง ดังนั้นแล้วตามกฎหมายระหว่างประเทศ เรามีสิทธิ์ใช้งาน F-16 ได้อย่างเต็มที่เลยครับ อันนี้ต้องบอกว่าถ้ามีรอบที่ 2 F-16 ไทยขึ้นบินอย่างแน่นอน แอดมินมั่นใจว่าอย่างนั้นครับ อย่างไรก็ตามก็ใช่ว่าเรานึกอยากจะโจมตีใครแบบไหนก็ได้ การใช้งานเครื่องบินรบแบบ F-16 ซึ่งเป็นยุทโธปกรณ์ที่เราซื้อมาจากสหรัฐอเมริกา ภายใต้ระบบ Foreign Military Sale มันก็มีข้อผูกมัดและหลักการสากลที่เราต้องทำตามอย่างเคร่งครัดด้วยครับ แล้วเงื่อนไขการใช้กำลังทางทหารหรือว่าใช้เครื่องบินรบแบบ F-16 มันมีอะไรบ้างใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มี 3 ข้อหลักๆ ดังนี้ 1 ก็คือกฎบัตรสหประชาชาติมาตราที่ 51 นี่คือกฎเหล็กครับ มาตรานี้รองรับสิทธิในการป้องกันตนเองของทุกประเทศ ซึ่งเป็นสมาชิกของสหประชาชาติ รวมถึงประเทศไทย ไทยเราสามารถใช้กำลังทางทหาร หรือว่าเครื่องบินรบแบบ F-16 โจมตีตอบโต้กลับได้ ก็ต่อเมื่อเป็นการป้องกันตนเอง จากการถูกโจมตีด้วยอาวุธจริงๆ หรือมีภัยคุกคามที่จวนเจียนจะเกิดขึ้นเท่านั้น ที่สำคัญการตอบโต้ต้องจำเป็นจริงๆ และได้สัดส่วน ส่วนข้อที่ 2 ก็จะเป็นกฎหมายควบคุมปฏิบัติการรบครับ เมื่อเราตัดสินใจที่จะใช้กำลังแล้ว กฎหมายชุดนี้จะเข้ามาควบคุมว่าการโจมตีของเราจะต้องทำอย่างไรให้ถูกต้องตามหลักมนุษยธรรม เพื่อลดความเสียหายต่อประชาชนในพื้นที่สงคราม ซึ่งหลักๆก็จะมี 3 ข้อด้วยกัน ข้อที่ 1 ก็คือเราต้องโจมตีเป้าหมายทางการทหารเท่านั้น ห้ามเด็ดขาดที่จะโจมตีพลเรือน หรือสิ่งก่อสร้างของพลเรือนด้วยเจตนา เพราะนี่คืออาชญากรรมสงครามครับ จุดนี้น่าสนใจมากนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าทางฝั่งกัมพูชาก็เคยโจมตีเซเว่น โจมตีโรงพยาบาลของไทยด้วยระบบจรวดหลายลำกล้อง ในครั้งนั้นก็ทำให้ประชาชนชาวไทยเนี่ยสูญเสียไม่น้อยนะครับ ส่วนตัวแอดมินตั้งข้อสังเกตว่าทหารกัมพูชาก่ออาชญากรรมสงครามหรือไม่ เพราะว่าในหลายจุดที่ถูกโจมตี มันก็ตั้งห่างจากฐานทหารมากนะครับ จะว่าเป็นการไม่ตั้งใจเนี่ยมันก็ดูแปลกๆเหมือนกัน ต่อมาข้อที่ 2 ก็คือหลักการการได้สัดส่วน ถ้าหากว่าการโจมตีเป้าหมายทางการทหาร อาจทำให้เกิดความเสียหายกับพลเรือน หรือว่าทรัพย์สินของพลเรือนมากเกินไป เมื่อเปรียบเทียบกับเป้าหมายที่เราต้องการที่จะทำลาย ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ ถ้าหากว่าฝ่ายกัมพูชาเขาเอาระบบจรวดไหลลำกล้อง BM-21 ไปจอดยิงใกล้ๆกับชุมชน แต่ถ้าหากว่าฝ่ายไทยเลือกใช้งานเครื่องบินรบแบบ F-16 แบกไข่น้ำหนัก 2,000 ปอนด์ไปทิ้ง แล้วก็ทำให้ประชาชนฝ่ายเขาเนี่ยเสียชีวิตเป็นร้อย ซึ่งอันนี้มันก็จะไม่ได้สัดส่วนแล้วล่ะครับ เพราะว่ามันส่งผลกระทบกับประชาชนมากเกินไป ดังนั้นเราอาจเปลี่ยนมาใช้เป็นระเบิดขนาดเล็ก มีระบบนำวิถีที่มีความแม่นยำแทน เพื่อลดผลกระทบรอบข้าง ซึ่งหลักการการได้สัดส่วนเนี่ยเขาไม่ได้เรียกร้องให้หลีกเลี่ยงความเสียหายต่อพลเรือนโดยสิ้นเชิงนะครับ เพราะว่าการรบจริงหากว่าฝ่ายตรงข้ามใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์ มันก็หลีกเลี่ยงได้ยาก แต่ว่าสิ่งนี้เป็นการเรียกร้องไม่ให้มันมีความเสียหายต่อประชาชนมากเกินไปครับ ส่วนข้อสุดท้ายของวันนี้ก็คือข้อตกลงผู้ใช้งานขั้นสุดท้าย หรือ End User Agreement ข้อตกลงนี้ระบุว่าไทยจะไม่นำ F-16 ไปใช้ในทางที่ขัดผลประโยชน์ด้านความมั่นคงของสหรัฐ หรือละเมิดกฎหมายสากล ถ้าไทยใช้ F-16 โจมตีในสถานการณ์ที่สหรัฐ หรือประชาคมโลกมองว่าเป็นการรุกราน หรือไร้ความชอบธรรม สหรัฐมีอำนาจตามกฎหมาย ที่จะตัดการสนับสนุนทั้งอะไหล่ การซ่อมบำรุง หรือการอัปเกรด ซึ่งจะทำให้ F-16 ของเราใช้งานยากในอนาคตครับ สรุปนะครับ การใช้งาน F-16 โจมตีข้าศึกนั้น เป็นสิทธิ์อันชอบธรรมของไทยอยู่แล้ว แต่ต้องทำภายใต้เงื่อนไขการป้องกันตนเอง ที่จำเป็นและได้สัดส่วน แต่ในทางปฏิบัติเราต้องตัดสินใจคิดอย่างรอบคอบครับ ทั้งเรื่องความเสี่ยงที่จะถูกสหรัฐตัดการสนับสนุน และความชอบธรรมตามกฎหมายสากล ที่สำคัญที่สุดคือต้องยึดมั่นในกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ เพื่อให้การปฏิบัติภารกิจเป็นไปอย่างมีมนุษยธรรม และไม่ถูกนานาชาติประณามนั่นเอง ซึ่งก็มีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม แอดมินก็ไม่อยากให้เพื่อนๆซีเรียสในเรื่องนี้มากนะครับ เพราะว่ากองทัพอากาศของเราก็ปฏิบัติการตามหลักสากลอยู่แล้ว อีกอย่างเราก็มีเครื่องบินรบแบบกริพเพนเชื่อว่าในการปฏิบัติภารกิจของกองทัพอากาศไทย นั้นมีความยืดหยุ่นสูงอยู่ในตัวอยู่แล้วครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไทยมิลิเตอรี่กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินคนนี้ได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกัน